อาชีพเนี้ยมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดมาก่อน พอถึงตอนช่วงที่ต้องลงมือทำอะค่ะ ไม่กล้าคุยกับเจ้าของ ไม่กล้าคุยกับลูกค้า ไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้าแสดงออก ช่วงนั้นก็เจอทั้งเจ้าของที่ปฏิเสธ พี่ไม่รับนายหน้านะอะไรเงี้ย สุดท้ายคือชีวิตมันก็ยังคงอยู่ที่เดิมโบเรียนจบคณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีมาค่ะ เหตุผลที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่าเราอยากจบมาแล้วเรามีงานทำเลยค่ะ ด้วยพื้นฐาน background ที่บ้านนะคะ เราไม่ได้มีฐานะร่ำรวย เราก็เลยอยากเรียนจบมาแล้วมีงานทำเพื่อที่เราจะได้มีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เลยค่ะ ก็ทำงานในสายอาชีพนี้ค่ะมาประมาณ เจ็ด ปีรายได้ทางเดียวมันไม่ได้ตอบโจทย์ โบเลยต้องหาอะไรทำเพิ่ม ก็ทำงานประจำควบคู่กับงานเสริมมาตลอดเลยคือเลิกงานเสร็จกลับมาบ้านก็แพ็คของเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขาค่ะ ทีนี้เนี่ยมีโอกาสได้รู้จักกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งค่ะ เขาทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว เราเห็นแล้วก็สัมผัสจากพี่เขาอะค่ะ เราเลยรู้สึกว่าแบบเอออาชีพเนี้ยมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดมาก่อน ว่าต้องพูดเก่งๆ หรือต้องโน้มน้าวปิดการขายเก่งๆ เราเลยเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง พอถึงตอนช่วงที่ต้องลงมือทำอะค่ะ เราเองมีท้อ ไม่กล้าคุยกับเจ้าของ ไม่กล้าคุยกับลูกค้า ด้วยพื้นฐานเราที่เราไม่ค่อยชอบคุยกับคนอยู่แล้วอะค่ะ เราไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้าแสดงออก เราก็หายไปประมาณสัก สามสี่ เดือนนะคะ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็กลับมาลงมือทำอาชีพนี้อีกครั้งหนึ่งใช้เวลาหนึ่งเดือนนะคะ โบก็ปล่อยเช่าคอนโดหนึ่งเดือนก็คือได้สิบห้อง โมเมนต์ครั้งแรกอะค่ะ ไม่เคยทำอาชีพนี้มาก่อน เราจะเริ่มต้นยังไง เราก็ใช้ความจริงใจเข้าสู้อะค่ะว่า สวัสดีค่ะ พี่คะโบขออนุญาตทำการตลาดให้บ้านของพี่ได้ไหมคะ ต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยโบยังไม่ได้ซื้อโฆษณาหรือลงตามเว็บไซต์เยอะค่ะ ด้วยที่ความที่ว่าเรายังมือใหม่ เราก็บอกเจ้าของว่าเออเดี๋ยวลงขายลงแปะป้ายให้ค่ะช่วงนั้นก็เจอทั้งเจ้าของที่ปฏิเสธ พี่ไม่รับนายหน้านะ แล้วก็เจอเจ้าของที่แบบได้เลยยินดี ถ้าน้องพาลูกค้ามาได้พี่ก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ อาชีพนี้มันทำให้โบจัดสรรเวลาได้ค่ะ โบว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะอย่างที่บอกตอนแรกที่ทำงานประจำเนี่ย เราแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองให้ที่บ้านเลย แต่พอมาเป็นเอเจนต์เนี่ย มันได้ทั้งเวลาแล้วก็รายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ก็อันนี้ก็คือเราขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าก็หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย สิ่งที่โบรู้สึกภูมิใจก็คือเป็นวันที่เราตื่นเช้าไปกรมที่ดิน มันไม่ใช่แค่วันนั้นเป็นวันที่เรารับค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่มันคือวันที่เราได้ช่วยคนขายปลดภาระ ช่วยคนซื้อเขาได้แบบบ้านที่ถูกใจ คือทั้งสองฝ่ายต่างก็มีรอยยิ้ม วันนั้นเราเองก็มีรอยยิ้มค่ะ อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อะค่ะคนที่จะทำได้จริงแล้วก็ทำได้นานเนี่ยโบว่าเขาต้องเป็นมืออาชีพไม่ใช่มือสมัครเล่นเพราะว่าอาชีพเนี้ยมันไม่ใช่แค่การขายของอะค่ะแต่มันต้องรู้ลึกรู้จริงในข้อมูลทรัพย์ที่เรารับเข้ามาทำการตลาดแล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอสังหาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนอะค่ะอสังหามันก็เป็นปัจจัยสี่ที่มันมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของอยู่ตลอดเวลาค่ะไม่ซื้อก็ขายไม่ขายก็เช่าก็เลยมองว่าอาชีพนี้แหละก็คงจะเป็นอาชีพที่เราทำไปจนเกษียณชีวิตต่อให้เราเกษียณแล้วเราก็ยังคงทำเพราะมันเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยสื่อออนไลน์อะค่ะมันเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยสองปีอะค่ะที่โบทำการตลาดมาเนี่ยลูกค้าโบส่วนใหญ่คือมาจากออนไลน์หมดเลย